คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้ว นะ นี้ผมก็ไป 1,150 ผมจะไปฟาร์มบอสสุดท้ายของเกาะนี้ก็ คือตัวอะไรไม่รู้นี่ รับ quest ก่อนอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวต้องทำภารกิจนี่มันให้รับภารกิจตั้งแต่เวล750และให้หากุญแจสีทองมันอยู่ข้างหน้าตรงนี้ นี่ให้กินไม่ได้ซูมเข้ามาใกล้ๆ โอเคนี่ไง ได้เงิน30,000รับภารกิจไปตีเฮ้ยแล้วมีผล คนที่ใช้ผลฟีนิกซ์ตีด้วยว่ะเฮ้ย เกือบแตก โอ้โห อ้าวแตกเหมือนรู้สึกว่าผมซื้อผลไอเช่นนี้มาแล้วก็รู้สึกว่า ฟาร์มง่ายผสมกับฟาร์มยาก ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ จังวันนี้ผมก็ได้วิว 1,250 จังวันนี้ผมก็ต้องไปฟาร์มเขาเรียกว่าเกาะเชี่ยอะไรไม่รู้นะฮะแต่ ไปกันเลยนะท่านผู้ชม ขี่เรือหลักร้อยไปเหมือนเดิม มาถึงละก็เวล 1,250 เนี่ย วิธี save อ้าวเป้าไอ้นุ่มเฮ้ยทำไมมันถึงเป็นทางยาวแบบนี้วะ โอ้โห เฮ้ยนั่นไงเห็นขอบสีแดงเอาไว้สำหรับ save spawn ละยังไง save จุดเกิดเฮ้ยอยู่ในนี้มีเชียอะไรบ้าง ก็มีไหมไม่มีอะไรนี่หว่าออกไป เฮ้ยตัวไหนวะที่ก็ต้องตีวะ ใช่ตัวนี้ไหมเฮ้ย ใช่ว่ะใช่ตัวนี้แหละรับ quest น่าจะ quest ตรงนี้ รับ quest ปึ๊บนี้ เฮ้ยลืม up stat up แล้ว ไปเปิดฮาคิสกิต ไป โจมตีตูม โอ้โห ไม่ถึงไม่ถึง โอ้ก็ไม่ถึงนะครับนอน ตอนนี้ผมก็มีเงิน1 ล้านแล้ว แล้วผมจะไป ซื้อ เกียร์4ใช้เรือคันเดิมนี่แหละเพื่อไปซื้อเกียร์4นะ ไปก็ทะเลทรายกันครับท่านผู้ชม มาถึงแล้วไหนไอ้นุ่ม หาเราเจอได้ยังไงอ้าวแปลว่ามันต้องให้ทำภารกิจใหม่ครับท่านผู้ชมมันต้องให้ทำภารกิจใหม่ตั้งแต่เริ่มแรกที่เราไปหาน้องสาวที่เกาะมารีฟอร์ดแล้วก็ไปหา นกสีแดงแล้วก็จะมาเกาะทะเลทราย ไปฮะ มาและครั้งนี้มันต้องได้นี่1 ล้านบาทได้แล้วครับท่านผู้ชมเกียร์4น่าจะใช่หรือหมู่ที่3เนี่ยไปรีวิวในเกาะที่ผมฟาร์มอยู่นะ กลายเป็นคนจนเหมือนเดิม นี่มาละ รีวิวเฮ้ยใครใช้ผลแซงแถวนี้วะ รีวิวเดี๋ยวหาที่รีวิวดีๆกัน ไอ้ตรงนี้แหละ กดผิด skill มันต้องกด B นี่ กด นี่ หมวด3หล่อทีรี่โท กด วิแซดอุ้ย X อุ้ยหล่อเทจ้าท่านผู้ชม skill 3เอ้ย skill 4ผู้ผิดขอโทษ โอ้แล้วก็ skill E อุ้ย บินได้ว่ะท่านผู้ชม โคตรแบบหล่อเทเล่ทอเลย น่าจะไม่มีแบบมันหมด เฮ้ยนี่ไงไอคนที่ใช้ผลแสงเฮ้ย พี่บ่าว ฟาร์มทำไม มาบินหล่อเทเลทอกับพี่บ่าวเปล่าหล่อเกิน จะลงจอดตรงนี้ลงจอดแล้ว ตอนนี้ผมก็ได้เวล132เลย103เฮ้ย100ก็เชียร์ละ1,325เฮ้ย พูดผิดถูกเฮ้ย ไอ้ยีราฟอ่ะ ครั้งนี้กูต้องเตรียมยีราฟเลยเนี่ยโอ้โห ฮะ เอ้ย ทำไมมันตีกูวะเปิดให้คิดสังเกตแป๊บ ไม่แตก ปึ๊บปึ๊บ แตกโอ้โห ก็ถือว่า ถึกนิดๆแต่ว่ามัน วาร์ปเข้ามาตีผมใกล้ๆนะ จังหวะนี้ผมก็ได้เวลร้อย เอ้ยร้อยก็เชียร์แล้ว1,400ทำไมกูพูดผิดๆถูกๆวะจังหวะนี้เราจะมาตีบอสตัวสุดท้ายของเกาะนี้รับคีย์ก่อนนี่ เฮ้ย บอสตัวสุดท้ายของเกาะนี้แล้วนะท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูกดผิด skill โทษทีโทษที โอ้โหไปเฮ้ยครั้งนี้มันไม่ตีว่ะ ครั้งนี้ตัวนี้มันวับโอ้มันไม่ได้วับมาตีผมนะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ารู้สึกว่าบอสตัวสุดท้าย ตัวนี้รู้สึกว่าตีง่ายที่สุดก็เพราะมันไม่ว่ามันตีผม ยกเว้นบอสอันเวล 1325น่ะก็เพราะมันว่ามันตีผมเฮ้ย มันเชี่ยอะไรวะเหมือนเสือเลยก็มันเสือนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่ก็ไม่ถึงเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ผมก็ได้เวล 1,500 แล้วนะฮะจังหวะนี้ผมก็จะไปเกาะที่มันอยู่ซ้ายมือตรงหน้านี้อ๋อทำไมกูตกน้ำวะเฮ้ยโอ้โห อ๋อโอ้โหเอาตายตายวันนี้ตายวันนี้เฮ้ยเฮ้ยไม่ตายเลยรอดตัวไปครับท่านผู้ชม บินไปอยู่ใกล้ๆเองอยู่แค่ข้างซ้ายของเกาะที่ฟาร์ม เมื่อกี้นะ นี่มาถึงแล้วเฮ้ยใช้ตัวนี้เอาเปล่า เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ น่าจะบอทพวกนี้น่าจะใช่ไหนลองมาดูเฮ้ยใช่ว่ะใช่ว่ะเฮ้ยจริงด้วยเป็นซอมบี้ เป็นเกาะซอมบี้เฮ้ยมีที่ save ปะเนี่ยเฮ้ยบินหาดูดูหน้าเกาะไปดูหน้าเกาะเห็นไหม ก็ไม่มีนี่หว่าแล้วมันอยู่ตรงไหนของเกาะวะเฮ้ย โอ้โห อยู่ไหนวะเฮ้ยลองบินขึ้นไปแท่งตรงนี้ดูเฮ้ยนี่ไงที่ save จุดเกิด save แม่มเลย โอ้โห หาอยู่ตั้งนานเฮ้ยก็ไม่นานเท่าไหร่นี่หว่า หาเมื่อกี้เลย แต่ก็รู้สึกว่าทำไมเขาไม่ย้ายลงมาข้างล่างก็ไม่รู้ ปึ๊บ อ้าวชิบหายผิดกดผิด skill โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะมา เอ้ยเกือบแตกพันเอ้ยตายตาย รู้สึกว่าไม่ถึกอ่ะครับนั้น ตายแตก ตีตัวไหนดีวะต้นตัวนี้แหละมาปึ๊บอ้าว กูจะตีข้างหน้าแล้วมันตีทำไมข้างหลังล่ะ มาปึ๊บปึ๊บ แตก แตกฟาร์มต่อครับท่านผู้ชม ขออธิบายก่อนว่าทำไมถึงเห็นผมอยู่เกาะ 1,250 เพราะ ผมไปเกาะ 1,500 มันเป็นแบบ เวล 1,500 มันจะเป็นคลิป แต่ว่าผมก็เลยกลับมาฟาร์มเพราะเกาะ 1,250 มันเป็นทั้งเกาะนั้นมัน มีแต่บอสผมก็เลยกลับมาฟาร์มเพราะเวลมันก็ยังถึงอยู่นะ โอเค เหมือนมีบอสเกิดอยู่ข้างๆเกาะนะท่านผู้ชมเดี๋ยวบินไปดู เฮ้อครั้งนี้น่าจะได้ของกับ คนอื่นเขาบ้างครับเพราะครั้งที่แล้วผมไม่ได้เชียร์เลยเลยนะ ครั้งที่แล้วไม่ได้เชียร์เลยเลยเฮ้ยมาแล้วเลือดประมาณใกล้จะครึ่งหลอด ไปฮะเปิด skill ไปเดี๋ยวผมเรียกความเร็วให้ครับท่านผู้ชม มาถึงแล้วเมื่อกี้ตายอ่ะอ้าวเฮ้ยเขาพาตีเสร็จแล้วแต่ทำไมกูไม่ได้วะเฮ้ย เชี่ยไม่ได้เฮ้ยกลับไปฟาร์มต่อแล้วตู ลืมกด ไปกลับไปฟาร์มต่อโอ้โห กูตีแล้วกูไม่ได้เชี่ยเลยเลย ไปฮะฟาร์มต่อ จังหวะนี้ผมก็ได้เวล 1,600 แล้วนะฮะในวันนี้ผมจะไปตีบอสตัวสุดท้ายของเกาะ เวล 1,150 โอเค บินก็จะถึงแล้วเอ้ยมังกรนี่ อันแน่ตีกูไปเนี่ยเฮ้ยไอ้นุ่มเฮ้ยมาละ รับ quest รับ quest รับ quest โอเครับ quest เสร็จละอ่ะตี เฮ้ยเฮ้ย ลองดูใกล้ๆเฮ้ย มันก็หน้าตามัน ซอมบี้ นี่เดี๋ยว save ก่อนกลัวตายกลัวตาย ยังไง save ก่อนกลัวตาย บอสนี่มันโหดเหมือนกันนะ ไปลองตี ไปเปิดแป๊บกลัวตายเฮ้ย มันสั่งเชียอะไรออกมาวะนั่นเฮ้ย โอ้โห อ๋อ อะไรวะอยู่ข้างหลังวะ เฮ้ยอะไรวะ ลองตีอีกรอบดูเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมีตัวเชียอะไรออกมาข้างหลัง เอา ทำไมกูตายง่ายจังวะแปลว่ามันน่าจะตีแรงแรง มังกรนี้มันก็ไม่ช่วยกูเลยเนาะเฮ้ย นะเอา เฮ้ยอะไรวะ มึงมาดีดิเฮ้ยอ๋อเฮ้ยไม่ได้โจมตีมึงนะ เอาลืมเปิดโหมด3โอ้โหแตก บูแตก โอ้โห ก็ถึงเหมือนกันนะ ปึ๊บ แตก ก็ถึกอยู่ถึกอยู่เพราะถือเพราะมันมี skill ไอเชียร์ทีม แบบมันมีแท่งเชียร์อะไรขึ้นมา ยังไงผมก็ ไม่ชอบเหมือนเดิม ขอ ไปฟาร์มเกาะ เดิมดีกว่าเพราะก่อนนั้นมันใช้ผลปีศาจไง ไปแล้ว save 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 ก่อน save ยังไง save ปั๊บ ไปฟาร์มบอสตัวสุดท้ายของเกาะนี้ โอ้เกาะนั้นไม่ชอบเลย มีมาละ รับเครตี อยู่เฉยๆเพื่อนก็ spawn บอสมาตี ตีก็ตีคนไม่เยอะมีประมาณ 2-3 คนเอง ตีไปนี่โอ้โห5 นาทีน่าจะประมาณ5 นาทีเดี๋ยวผมเร่งความเร็วให้นะ ตอนที่บอสแตกมันก็แตกพร้อมพลบอยแต่ว่าครั้งนี้ตีมาครั้งนี้ประมาณน่าจะตัวที่3แล้ว ก็ครั้งนี้ ก็ได้วิวแล้วก็ได้เงิน ตีครั้งแรกกับครั้งที่2ไม่ได้เงินแต่ครั้งนี้ได้เงิน นะ โอเคไปฮะฟาร์มต่อ ตอนนี้ผมก็ได้ฟาร์มเวล จนหลวงเวลที่ผมต้องไปฟาร์มก็100เฮ้ย100เชียร์ละ 1,750 แล้วผมจะไปดูแผนที่ว่า เกาะมันอยู่ตรงไหนผมก็จะไปดู แผนที่ตรงเกาะ มันจะเป็นฟองน้ำ ไปใกล้จะถึงแล้ว มาถึงแล้วไหนกูต้องไปฟาร์มไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย กูต้องไปฟาร์มเกาะมาริฟอร์ดนี่ว่าอยู่ใกล้ๆนี่เอง ไปฮะบินไปอยู่ใกล้ๆเอง มาถึงแล้ว save ก่อนเลย save ก่อนเลย ตรงนี้ใช่ที่ฟาร์มอัพเป้าเฮ้ย 1,800เอ้ยไม่ใช่นี่ว่าไหนตรงนี้ใช่เปล่าเฮ้ย1,850อันนี้ก็ไม่ใช่ ตรงไหนวะ ตรงนั่นใช่ไหม ใช่ไหม 1,925โอ้โห ไม่ใช่นี่หว่า มันเป็น quest น่าจะเป็น quest น่าจะใช่ไม่รู้ นี่ตรงนี้ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่ นี่ไง 1,750นี่ ฟาร์ม โอ้โห ยิ่งไม่ชอบฟาร์มแบบเป็น bot อยู่ bot มีฮาคิซะด้วย เปิดให้คิดสังเกตแบบปึ๊บ ไม่แตก เฮ้ยถึกหนาถึกหนาถึกหนาท่านผู้ชม ถึกหนา ไป แตก อีกตัวไหนฟาร์มอีกปึ๊บ โอ้โห โจมตีไม่โดนพี่บ่าวหรอกไอ้หนุ่ม อ่ะ เอ้ย อ๋อเดี๋ยวรอครูดับเอ้ยไป ปั๊บไม่แตก ไม่แตก แตกแรก เหลือตัวสุดท้าย ไป ปึ๊บ ไม่แตก เหลือครึ่งหนึ่งเอาตัวแรก ตัวแรก อ้าวไม่ใช่ตัวสุดท้ายนี่บะ ปั๊บจะแตกโอ้ยอีกนิดเดียวไม่แตกเลยเฮ้ย ไปแตกแหละโอ้โหโคตรทึกอะครับนั่นมัน เหมือนเกาะนี้มันมีที่ขายกระบองของบิ๊กมัมน่าจะใช่เฮ้ย ตัวนี้มีไปอ้าวไม่มีนี่หว่า ตรงไหนวะ เฮ้ยตรงฝั่งนู้นนี่หว่าอีกเสาหนึ่งอีกเสาหนึ่งตอน เสานู้นเสานู้นเฮ้ยดินพันไปหมดแล้วเอาเฮ้ยเฮ้ยกูเลยเฮ้ย โอ้โห เลยครับท่านผู้ชม ไป บินขึ้น อีไม่ดูโอ้ไม่ถึงไปกระโดดปึ๊บปึ๊บเฮ้ยมาถึงแล้ว ปั๊บควงขายดาบ ราคาโอ้โห3 ล้านเฮ้ย พี่บ่าวมีเงินอยู่ซื้อไปเลย ได้มาแล้วกระบอง มารีวิว นี่ เปิดฮาคิ เยลูโคตรเท่ไปลองใช้ skill ตูมเฮ้ยไม่ตาย โอ้โหก็รู้สึกว่า damage โอ้ damage โคตรเบา นะ damage โคตรเบาหรือผมไม่ได้ up stat ของ ดาบอันนี้ก็ไม่รู้ โอ้โห แต่ยังไงผมก็รู้สึกว่ามันเบาเหมือนเดิม แต่ โอ้โห โคตรเบาเลยดาบอิชนี่ เดี๋ยวผมจะ ไปซื้อผลก็เพราะ ไอ้ผลยางนี่ skill ของมันทุก skill ก็มันก็ตีแรงอยู่แต่ว่าเสียดายมันเป็นผลยางมันไม่ใช่ผล โลเกียผลไอเชียนี่ผลตีมันก็ตีเข้า ไป มีผลเชียอะไรให้ กินบ้างวะโอ้โหราคาแพง2.3 ล้าน ผลยางไม่เอา โอ้โหผลลาวะ1.9 ล้านไม่มีเงิน มีแค่890,000เองโอ้โห โอ้โหไม่มี ไหนลองไปก่อนแรกดูเผื่อมีคน สุ่มผลแล้วทิ้งไว้ไป เหมือนว่าไม่มีใครสุ่มผลทิ้งไว้เดี๋ยวกูสุ่มแม่งเลยเผื่อได้ผลดี มาสุ่มเลย สีม่วงสีม่วงตรงมาแล้วจังหวะนี้ สวยสีม่วงมาครับท่านผู้ชมโอ้โหสุ่ม2 ครั้งได้ผลสีม่วงถึง2 ครั้งเลยกินแม่งเลยโอ้ผลลาวาซะด้วยโอ้ผลแม็กมาใช่ผลไม่ใช่ผลลาวา ไหนลองรีวิว skill หน่อย ไป skill Z อุ้ยหล่อเท่เหมือนกันนะครับเนี่ย skill X เฮ้ยมันเป็นหัวหมาเลย skill C เฮ้ย เฮ้ยหล่อเท่เหมือนกันนักเนี่ย skill V เฮ้ย มันลูกชิ้นเลยเฮ้ย skill E ก็คือการบินนี่การบิน โอเคการบิน ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งข้างกดติดตามนะครับสวัสดีครับ EP นี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้ก็ซื้อผลแบบมาก่อนจะปิดคลิปมาครับนอนๆก็รู้สึกว่าซ้ายใช้แล้ว ก็ damage ก็อยู่ระดับปานกลางนะฮะโอเคไปละ